ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สี่ราศีดวงที่สุดแห่งปี สี่ราศีจะรวยแบบสุดๆที่สุดแห่งปี มีรายละเอียด เช็คเลย สี่ราศี ดวงที่สุดแห่งปี ไม่ว่าจะในเรื่องของการเงิน การงาน โชคลาภ ต้องขอแสดงความยินดีไว้ก่อนเลย คุณคือตัวตึงสุดในรุ่นแล้ว คือราศีไหนบ้าง ใช่ราศีคุณหรือไม่ ไปติดตามได้พร้อมกันค่ะ เรามีรายละเอียดไว้ให้ด้วยนะคะ เรื่องดีๆ ให้น้อมรับไว้เลยค่ะ จากนักพยากรณ์ชื่อดัง นั่นคือ อาจารย์ไว้เปิดดวง ให้รายละเอียดไว้ว่า ดาวพุธย้ายส่งผลอย่างไรกับราศีของคุณ มาเริ่มกันที่ หนึ่ง ชาวราศีกรกฎ โชคใหญ่หล่นทับ โชคใหญ่สุดในรอบปี รวยแบบสุดๆที่สุดแห่งปี คำแนะนำ หากที่ผ่านมารู้สึกว่าเหนื่อย เบื่อหน่าย ให้พยายามทำใจให้สดใส เพราะสิ่งดีๆ กำลังจ่อคิวเข้าหาคุณค่ะ สอง ชาวราศีสิงห์ ดวงได้งานใหญ่ มีโปรเจกต์ใหญ่ งานใหญ่ ย้ายงาน เลื่อนตำแหน่ง ชีวิตยกระดับ คำแนะนำ ดวงกำลังจะขับเคลื่อน ไปสู่สังคมที่ดีขึ้น ให้ตั้งเป้าหมายเอาไว้ แล้วไปให้ถึง คุณทำได้แน่นอนค่ะ สาม ชาวราศีกัน ปลดหนี้ได้ ได้รับข่าวดีในเรื่องงาน เงินก้อนเข้า ปลดหนี้ได้ คำแนะนำ ภาระหนี้สินที่คงค้างจะเริ่มดีขึ้นจนปลดหนี้ได้ แต่ก็ต้องอยู่ในช่วงประหยัดเอาไว้ก่อนนะ ไม่ฟุ่มเฟือยจนเกินไปค่ะ สี่ ชาวราศีตุล ยิ่งมูยิ่งรวย ดาวย้ายเข้าเรือนมรณะ ได้มรดก หมั่นทำบุญแล้วได้โชคใหญ่ คำแนะนำ จะได้เงินเข้ามา และจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือ ยิ่งทำบุญเยอะ ก็ยิ่งมีเกราะป้องกันภัย เรื่องดีๆ อย่าลืมน้อมรับเอาไว้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตนะคะ